เมื่อวันศุกร์ที่ 7 มิถุนายน 2567 เวลา 14 นาฬิกา พลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด นายกสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นประธานในพิธีปิดการอบรม และแถลงผลงานวิชาการกลุ่ม หลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูง สวปอ.มส. SML รุ่นที่ 5 ณ อาคารอเนกประสงค์ สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ สปท.ถนนวิภาวดีรังสิต เขตดินแดง กรุงเทพโอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุด นายกสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มอบวุฒิบัตรให้กับผู้สำเร็จการอบรม พร้อมทั้งมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้ที่ได้รับรางวัล บทความทางวิชาการส่วนบุคคล ในระดับดีเด่น ตลอดจนได้มอบโอวาทให้กับผู้สำเร็จการอบรม หลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูง สวปอ.มส. SML รุ่นที่ 5 มีใจความว่าขอให้ผู้สำเร็จการอบรมทุกท่านเป็นตัวแทนของกองทัพ ในการนำเอาความรู้สึกที่ดีที่มีต่อกองทัพ ตลอดจนความรู้ที่ได้จากการอบรม ตลอดระยะเวลาของหลักสูตร ไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติภารกิจเพื่อประเทศชาติ สถาบันพระมหากษัตริย์และประชาชน รวมทั้งนำไปบอกกล่าวให้กับครอบครัวและสังคมได้รับทราบต่อไป ซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญที่จะได้ร่วมกันระลึกถึงความผูกพันระหว่างกัน และเป็นเครือข่ายด้านความมั่นคง ร่วมกันกับกองทัพไทยตลอดไปสำหรับหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูง สวปอ.มส. SML เป็นหลักสูตรที่มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้บริหารระดับสูง ได้มีโอกาสเข้ารับการศึกษาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ วิสัยทัศน์ และประสบการณ์ร่วมกัน โดยเฉพาะในด้านความมั่นคงแห่งชาติ การเสริมสร้างทักษะการคิด วิเคราะห์ การประเมินสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ โดยตลอดห้วงการเรียนการสอน นักศึกษาได้รับทราบถึงแนวทางในการเสริมสร้างทักษะ เพื่อการเป็นผู้นำระดับสูง มีจิตสำนึกในการรักษาความมั่นคงแห่งชาติ มีความเข้าใจและความรับผิดชอบต่อสังคม สามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับ ไปปรับประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างเป็นรูปธรรม ตลอดจนร่วมกันเป็นพลังในการสร้างสรรค์สร้างสังคม และประเทศชาติให้มีความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาถาวรสืบไป วันทีมทัพไทย